สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูมัสทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วค่ะ ในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่เก้านะคะ เรื่องรูปเลขาคณิตกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหากันนะคะ ครูมัสขอแจ้งจุดประสงค์ในการเรียนรู้ให้นักเรียนทราบกันก่อนเลยนะคะ ข้อหนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถจำแนกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และทรงกรวยได้ค่ะ ข้อสอง เพื่อให้นักเรียนสามารถจำแนกรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรีได้ค่ะ ส่วนข้อสามค่ะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรีได้นั่นเองค่ะ สำหรับรูปเลขาคณิตนะคะ รูปเลขาคณิตจะประกอบด้วย รูปเลขาคณิตสองมิติกับรูปเลขาคณิตสามมิตินะคะ ค่ะ สำหรับรูปเลขาคณิตสองมิตินะคะ เป็นรูปที่อยู่บนพื้นแบนราบ มีความกว้าง ความยาว แต่ไม่มีความหนา เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรีค่ะ ค่ะ สำหรับรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือรูปที่มีด้านสามด้าน และก็มีมุมสามมุม สำหรับสิ่งที่มีรูปสามเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบนะคะ ก็อย่างเช่น หน้าจั่วของวัด ส่วนประกอบของจักรยาน และก็แตงโมที่หั่นเป็นชิ้นไว้สำหรับรับประทานนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นรูปที่มีสี่ด้านสี่มุม และสิ่งที่มีรูปสี่เหลี่ยมเป็นส่วนประกอบนะคะ ก็อย่างเช่น กระดานที่เราใช้สำหรับจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมีสี่ด้านสี่มุมใช่ไหมคะ ต่อไปบ้านที่เราใช้อยู่อาศัย ก็จะมีประตู มีหน้าต่างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็อย่างเช่นปกหนังสือที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะ สำหรับรูปวงกลมนะคะ เป็นรูปที่ไม่มีด้าน ไม่มีมุม แต่มีเส้นรอบรูปที่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน เช่น ตัวอย่าง สิ่งที่มีรูปวงกลมเป็นส่วนประกอบนะคะ เช่น ชิงช้าสวรรค์ นาฬิกา หรือจานใส่อาหารนั่นเองค่ะ รูปวงรีนะคะ เป็นรูปที่ไม่มีด้าน ไม่มีมุม และมีเส้นรอบรูปที่ห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันด้วยค่ะ สิ่งที่มีรูปวงกลมเป็นส่วนประกอบ ตัวอย่างเช่น รูปแตงโม และรูปกระจกที่เป็นรูปวงรีใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนรู้จักกับรูปเรขาคณิตสองมิติกันแล้วนะคะ ทีนี้ครูมัสจะพานักเรียนมารู้จักกับรูปเรขาคณิตสามมิติกันค่ะ รูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ก็จะเป็นลักษณะของวัตถุสิ่งของนะคะ ที่มีความกว้าง ความยาว แล้วก็มีความหนา ซึ่งแตกต่างจากสองมิติใช่ไหมคะ ที่สองมิติจะมีแค่ความกว้างความยาว แต่เขาไม่มีความหนาใช่ไหมคะ แต่สามมิติมีความหนาเพิ่มเข้ามา อ่า อย่างเช่น รูปทรง อันนี้เรียกว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ วัตถุก็อย่างเช่น อ่า อะไรดี กล่องของขวัญ กล่องใส่สิ่งของ อะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ต่อไปนี้เรียกว่ารูปทรงกระบอก ก็อย่างเช่น แก้วน้ำ หรือบางคนก็อาจจะมีถังขยะเป็นรูปทรงกระบอกก็ได้นะคะ ต่อไปอันนี้เรียกว่ารูปทรงกรวยนะคะ ก็อย่างเช่น หมวกกระดาษวันคริสต์มาส แก้วกระดาษดื่มน้ำ หรือว่าจะเป็น กรวยจราจรอย่างนี้นะคะ และต่อไปเป็น รูปทรงกลมค่ะ ทรงกลมนี่เจอเยอะแยะเลยใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันเรา เช่นวัตถุก็อย่างเช่น ลูกบอล ลูกโลก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่า เมื่อเราเรียนเนื้อหากันจบแล้วนะคะ ต่อไปครูมัสจะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดหนึ่ง กันค่ะ ข้อหนึ่งเขาให้โจทย์มาว่าให้เราเติมคำตอบลงไป โดยให้เราดูรูปภาพในกรอบสีเหลืองๆเห็นไหมคะ อ่า มันจะมีรูปทรงต่างๆให้พวกเราดู แล้วก็ให้เราไปตอบคำถามทางด้านขวามือ อ่า ทีนี้เรียนมาดูไปพร้อมๆกับครูมัสค่ะ ดูข้อหนึ่ง อ่า เขาถามว่าเห็นไหมคะ มีทรงกลม อยู่กี่ลูก อ่า นักเรียนก็มาดูจำได้ไหมคะว่าทรงกลมมีลักษณะยังไง ทรงกลมจะมีเส้นรอบวงที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางในระยะเท่ากันใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เรียนมาดูค่ะ บรรทัดที่หนึ่งมีรูปทรงกลมกี่รูปอ่านับพร้อมกันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ มีรูปทรงกลมอยู่ทั้งหมดกี่รูปคะ มีทั้งหมดกี่รูป ห้ารูป เราก็เติมเลขห้าลงไปในข้อที่หนึ่งได้เลยค่ะ อ่า นักเรียนเขียนให้สวยๆกว่าครูมัดนะ ครูมัดใช้เมาส์เขียนมันเขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่นักเรียนใช้ดินสอเขียนในสมุดต้องเขียนให้สวยกว่าครูมัดนะคะ อ่า ต่อไป นักเรียนดูรูปภาพที่สอง อ่ะไม่ใช่ ข้อที่สอง มีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เห็นไหมคะ มีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ข้อสอง มีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่กี่รูป สี่เหลี่ยมมุมฉากมีลักษณะยังไงคะ มีสี่ด้านสี่มุมใช่ไหม อ่านักเรียนดู นับหนึ่ง สอง สาม ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ มีรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่กี่รูป นับได้ สามรูป นักเรียนก็เติมเลขสามลงไปได้เลย ต่อไป อ่ะเดี๋ยวครูมัดลบออกก่อน ต่อไปข้อสาม โจทย์ถามว่า มีทรงกระบอก อ่า อยู่กี่รูป นักเรียนนับเลยค่ะ ทรงกระบอก นับ หนึ่ง สอง ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ มีทรงกระบอกอยู่ทั้งหมด สองรูป เติมเลขสองลงไป ต่อไป ข้อสุดท้ายข้อสาม มีกรวยกี่รูป กรวย นับ หนึ่ง สอง อ่า มีกี่รูปคะ มีสองรูป เติมเลขสองลงไป แค่นี้ ยากไหมคะ อ่า ถ้าไม่ยากนักเรียนก็เติมลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลย อ่า ทีนี้เรียนมาดูข้อสองค่ะ โจทย์เขาบอกว่า ให้นักเรียนระบายสี ทรงสี่เหลี่ยม มุมฉากด้วยสีแดง ตรงไหนคือสี่เหลี่ยมมุมฉากคะ สี่เหลี่ยมมุมฉากคือตรงไหน อ่า เนี่ย ตรงเนี้ย เช่นอันนี้ใช่ไหมคะ ตรงหัวของหุ่นยนต์เนี่ย เขาให้เราระบายเป็นสีแดง นักเรียนก็ระบายให้สวยงามนะคะ แล้วก็ให้เราระบายทรงกระบอกด้วยสีเหลือง ทรงกระบอกคือตรงไหน อ่า ตรงแขนนักเรียนก็ระบายสีเหลือง แล้วนักเรียนระบายให้สวยงามนะคะ อ่า แล้วก็ต่อไป ให้ระบายทรงกลมด้วยสีเขียว ทรงกลมอยู่ตรงไหนคะ นี่ไง อ่า นักเรียนก็ระบายให้เต็มนะ เป็นครูมัดระบายเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ อ่า ต่อไปแล้วข้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้เราระบายสีทรงกรวยด้วยสีน้ำเงิน ทรงกรวย นี่หัวของหุ่นยนต์นักเรียนก็ระบายเป็นสีน้ำเงิน ระบายให้หมดทุกช่องเลยนะคะ หมดทุกรูปทรงที่อยู่ในหุ่นยนต์นี้นะคะ แล้วก็ให้ระบายตามสีที่เขากำหนดให้ ระบายให้สวยงาม แล้วก็ส่งให้ครูมัดดูในห้องไลน์ของเรานะคะ ครูก็จะได้บันทึกแล้วก็เก็บบันทึกคะแนนแล้วก็เขียนใส่คะแนนให้ อ่า ข้อต่อไปให้นักเรียนเขียนล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และทรงกรวยที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาให้รูปภาพอะไรมาคะ ข้อที่หนึ่งก็ให้รูปภาพทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนว่าในข้อหนึ่งน่ะ รูปภาพไหนเป็นรูปภาพที่มี ลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคะ อ่าชัดเจนเลยนั่นก็คือรูปอะไรคะ กระเป๋า นั่นเอง เพราะว่ารูปอันที่สองคือรูปที่มีลักษณะอะไรคะ เขาเป็นทรง กลมถูกต้องไหมคะ อ่ากลอมกลม อันที่สามเขาเป็นทรงกระบอก อ่า แต่โจทย์เขากำหนดให้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อหนึ่งเราจึงตอบ รูปกระเป๋า นักเรียนวงกลมล้อมรอบรูปกระเป๋าไปได้เลยค่ะ ต่อไปข้อสองเขากำหนดรูปอะไรมาให้คะ ข้อสองกำหนดรูปทรงกลม อันนี้ง่ายเลย ข้อสองรูปภาพที่หนึ่ง เป็นรูปอะไรคะ แอปเปิ้ลเนาะรูปภาพที่สองเป็นรูปจาน แต่กลมที่สุดเลยนั่นก็คือรูปภาพที่สามใช่ไหมคะ ตอบนาฬิกา ต่อไปข้อสาม ข้อสามนะคะ เขาให้รูปทรงกระบอกมา อันนี้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ตอบข้อ ตอบรูปที่เท่าไหร่คะ รูปที่สองนั่นก็คือกระบอกน้ำนะคะ อ่าต่อไปข้อสี่ ข้อสี่เขาให้รูปทรงกรวยมาใช่ไหมคะ สามภาพ อ่าสามภาพ นักเรียนคิดว่าภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามที่มีลักษณะ คล้ายทรงกรวยมากที่สุดคะ ง่ายมากเลยเนาะข้อนี้ตอบรูปภาพที่สาม อ่าโอเคง่ายนิดเดียวเลย อ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างจากพวก นักเรียนดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ อ่าข้อหนึ่ง รูปภาพที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปกล่องใช่ไหม เขามีลักษณะเป็น สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าต่อไปรูปภาพที่สองเป็นหนังสือ ก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน รูปภาพที่สามเป็นรูป รูปอะไรคะ เป็นโหลอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แต่เขามีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกอ่าและรูปภาพที่สามเป็นกล่องดินสอ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม อ่ารูปภาพที่หนึ่งก็สี่เหลี่ยม รูปภาพที่สองก็สี่เหลี่ยม รูปภาพที่สี่ก็สี่เหลี่ยม ดังนั้นรูปภาพที่ไหนเท่าไหร่คะที่แตกต่างจากพวก ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือรูปภาพที่สามนักเรียนก็วงกลมล้อมรอบลงไปได้เลย ต่อไปข้อสอง อ่ะทางด้านนี้ก่อนเนาะ ข้อสองอ่ะรูปภาพที่หนึ่งเป็นรูปส้ม เป็นรูปทรงกลมใช่ไหมคะ รูปภาพที่สองเป็นรูปตู้เย็น เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม รูปภาพที่สามเป็นรูปโล่ก็เป็นรูปทรงกลม รูปภาพที่สี่ ลูกบอลใช่ไหมคะ ก็เป็นรูปทรงกลม รูปภาพที่หนึ่งทรงกลม รูปภาพที่สามก็ทรงกลม รูปภาพที่สี่ก็ทรงกลม ดังนั้นข้อนี้ข้อสองข้อที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือรูปภาพที่เท่าไหร่คะ รูปภาพที่สองคนอื่นเขาเป็นรูปทรงกลมหมดเลย แต่รูปภาพที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนก็ ล้อมรอบวงกลมลงไปได้เลย เขียนล้อมรอบลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม อ่า ข้อที่สาม รูปภาพที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะ กล่องของขวัญมีลักษณะเป็น รูปทรง สี่เหลี่ยมนะคะ รูปภาพที่สองเป็น หลอดอ่ามีลักษณะเป็นทรงกระบอกใช่ไหมคะ รูปภาพที่สามเป็นโหลอีกแล้วอ่าก็เป็น อาจจะเป็นโหลหรือเป็นแก้วนะคะ เป็นลักษณะทรงกระบอก รูปภาพที่สี่ก็เป็น น่าจะเป็นแกนกระดาษทิชชู่เนาะ ก็เป็นทรงกระบอก รูปภาพที่สองรูปภาพที่สามรูปภาพที่สี่เป็นรูปทรงกระบอกหมดเลย ดังนั้นอันที่แตกต่างจากพวกในข้อสามก็คือรูปภาพที่ หนึ่ง นักเรียนก็วงกลมล้อมรอบกล่องของขวัญไปได้เลยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแหละ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่รูปภาพที่หนึ่งเป็นรูปกล่องนม มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม อันที่สองน่าจะเป็น กล่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม รูปภาพที่สามเป็นตู้เสื้อผ้า ก็มีลักษณะสี่เหลี่ยม และรูปภาพสุดท้ายเป็นกรวยไอติมใช่ไหมคะ มีลักษณะเป็นทรงกรวย ชัดเจนเลยข้อนี้ อันที่แตกต่างจากพวกก็คือทรงกรวย เพราะข้อรูปภาพอื่นๆเขาเป็นทรงสี่เหลี่ยมหมดเลย ดังนั้นวงกลมล้อมรอบ รูปภาพที่สี่ได้เลยค่ะ อ่าสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนดูรูปภาพและตอบคำถามสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายรูปทรงต่างๆ ดูรูปภาพทางด้านซ้ายมือ แล้วก็มาตอบคำถามทางด้านขวามือเห็นไหมคะ แต่ข้อนี้ครูมัสจะไม่พาทำนะ เดี๋ยวครูมัสจะให้นักเรียนไปฝึกทำแล้วก็ให้นักเรียนเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ครูมัสตรวจสอบแล้วก็บันทึกคะแนนให้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะ